อุ๊ยตายละ โอ้ my god เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วกับครูก้อย ไม่เจ็บ
ยังไงยังไง
ก็ไม่เจ็บ
ตอนเอาออกใช่ไหมคะ
สะใจจริงๆ ช่วงนี้โดนเข็มเยอะจนชิน
ถ้าวันนี้ฉีดยาไปเจ็ดวันเขาก่อนบอกมีประมาณสิบเจ็ดใบที่โตตามเกณฑ์นะครับ ก็ดูโตกันอยู่นะครับ อันนี้ข้างข้างที่เยอะ ต่อไปข้างขวานะ สิบเจ็ด ยี่สิบสองจุดห้า
ก็ภาพรวมวันนี้คือถือว่าเป็นไปตามเกณฑ์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ดีมากเลยครับดีมากขึ้นกับเนื้อในแล้วตอนนี้ว่าเป็นยังไง
ขึ้นกันนะ ตอนนี้ตอบสนองอะไรดีอยู่ที่คุณภาพแล้วค่ะ
เก็บออกมาแล้วจะเป็นยังไงคุณภาพทั้งไข่และสเปิร์มว่าเป็นยังไง
ก็มีตัวนี้ค่ะ ออกาลูทรานนะคะ ก็เป็นยากันไข่ตกนะคะ ก็เพิ่มอีกหนึ่งเข็ม ซึ่งอดีตเดิมกูก็ฉีดไปแล้วสองเข็ม ก็ได้มาอีกหนึ่งเข็มนะคะ คืนนี้เหมือนกัน แล้วก็ อีกตัวหนึ่งอันนี้คุณหมอให้มาเรียบร้อยนะคะ มันคือยาไข่สุกนะคะ จะฉีดพรุ่งนี้สองเข็มนะ เป็นใช่ไหม
ป๊าป๊าทำเป็นใช่ไหมอะ
คุณให้พ่อทำให้เสียวกว่าเดิม เสียวกว่าฉีดเองอีก
Mission complete ไปแล้วหนึ่ง เออจริง โอเค
มีหางด้วยอ่ะ
รถติดอยู่กลาง แยกสุขุมวิทนะครับกำลังทำเวลาวันนี้กิจกรรมเยอะมาก ตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ไปประชุมไปคุยงานวันนี้ก็ได้ครบทุกอย่างแต่ภารกิจที่สำคัญที่สุดของวันนี้คือการ
วันนี้เป็นเพราะคุณหมอ
นะครับ ที เอฟ ซี
จะไปพบคุณหมอค่ะ วันนี้คุณหมอจะ เอ่อเขาเรียกว่าอัลตราซาวด์ติดตามฟองไข่นะคะ หลังจากที่ครูก้อยฉีดยากระตุ้นไข่ไปแล้ว สี่ วันเนี่ย คุณหมอจะดูว่าไข่มันเจริญเติบโตตามเกณฑ์ดีไหม แล้วก็จะต้องมีการปรับโดสยาอะไรยังไงบ้างนะ สิ่งที่ติดตัวมาวันนี้คือกระเป๋าน้ำแข็งอะกระเป๋าเจลอะค่ะ เพราะวันนี้จะมารับยาใหม่ เพราะว่าฉีดไปแล้วสี่เข็มหมดยาแล้ว มารับยาใหม่นะจ๊ะ จะเป็นยาตัวเดิมหรือยาตัวใหม่ โดสยาเป็นยังไงก็เดี๋ยวติดตามชมกัน ใครอยากดูไข่ครูก้อยว่าแบบ สวยไม่สวย โตไม่โต ได้กี่ใบอ่านะคะ ก็ติดตามชมได้เลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังจะไปที่ จี เอฟ ซี นะคะ วันนี้คุณหมอนัดอัลตราซาวด์ติดตามฟองไข่หลังจากที่ฉีดยากระตุ้นไข่ไปแล้ว สี่ วันนะคะ จะดูว่าฟองไข่มีการพัฒนาเติบโตตามเกณฑ์ดีไหมนะ แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนโดสยาอะไรบ้างนะคะ ก็คุณหมอนัด เอ่อ ช่วงบ่ายเนาะ ก็ในรถวันนี้ก็พกโปรตีนเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ครูก้อยจะ ทานโปรตีนเฟอร์ตี้เนี่ยนะ <laughs> สามเลยนะคะ คือก็ขอชงโปรตีนก่อน เดี๋ยวจะอัปเดตผล ผลไข่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างตอนประมาณสองทุ่ม หลังกลับมาจากที่ตรวจจาก จี เอฟ ซี เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะคะสองทุ่ม ถึงแล้วค่ะ ที เอฟ ซี Clinic นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมารับยาใหม่นะคะกระเป๋าก็เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะ มาดูค่ะว่าอัลตราซาวด์ติดตามฟองไข่นะ มีไข่กี่ฟองนะคะ แล้วก็ทุกอย่างโอเคดีไหม ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาตรงเป๊ะตามเวลา ทำไมน้ำหนักลงทั้งๆรู้สึกว่าแบบ ท้องป่องอะเหมือนท้องป่องกว่าเดิมแต่น้ำหนักลดไปนิดนึง วันนี้ไม่ตื่นเต้นแล้ว วันเมื่อวันก่อนรางวัลแรกตื่นเต้นจนแบบความดันแบบปี๊ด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 เลยอะ อันนี้เริ่มชินแล้ว ก็รายงานน้ำหนักหน่อยแล้วกันค่ะ ห้าสิบเจ็ดจุดสอง นะคะ ฉีดกระตุ้นไข่ไปแล้วสี่วันเนาะ แล้วน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ตามฮอร์โมน เพราะฮอร์โมนเพศหญิงมันเพิ่ม น้ำหนักมันก็เพิ่ม ตัวก็จะบวมอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะว่า เดี๋ยวเวลาท้องมันก็ขึ้นอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวอัลตราซาวด์ดูไข่ตั้งต้นกัน มาดูว่าครูก้อยจะมีไข่ตั้งต้นอยู่ในรังไข่ เริ่มต้นกี่ใบ
อันนี้ก็เป็นเยื่อบุของมดลูกนะครับ ก็เริ่มเรียงตัวเป็นสามชั้นแล้ว หกมิล เอาก่อนเหมือนเหมือนข้างไหนน้อยนะ
ข้างซ้ายน้อย
ออกข้างซ้ายน้อย ข้างขวาเยอะ <laughs> โอเค นี่ว่าสลับกัน อันนี้ก็เยอะจริง เห็นแวบๆก็เยอะซะแล้ว ใบแรกสิบเอ็ด สิบ สิบสองจุดห้า ตัวดี ขอให้คุณภาพมาด้วยนะ เก้า สิบ ข้างนี้โอเคนะครับ ข้างซ้าย ข้างซ้ายจะน้อยหน่อย ข้างซ้าย สิบเอ็ด หก เก้าจุดห้า ข้างนี้จะน้อยและเล็กกว่า
มันเล็กกว่า
เป็นคร่าวๆนะ ประมาณนี้
สวัสดีค่ะแม่แม่มาดึกนิดนึงนะคะสามทุ่มสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวช่วยเตือนครูก้อยด้วยนะสามทุ่มครึ่งครูก้อยต้องฉีดยากระตุ้นไข่นะคะเนี่ยแม่แม่เตือนด้วยนะว่าครูก้อยถึงเวลาฉีดยากระตุ้นไข่แล้วนะ เพราะว่าเออไม่ควร late เลยนะคะ เอาทางที่ดีคือไม่ควร late จริงแต่ว่าครูก้อยเนี่ยจะต้องแบบเป๊ะๆทุกเปอร์เซ็นต์มีความหมาย คือถ้ามันเป๊ะได้ก็คือเป๊ะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นครูก้อยเริ่ม start day หนึ่งในการฉีดยากระตุ้นไข่เนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างนี้ทุกวัน ขออนุญาตฉีดยาก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่มาเตือนนะคะ เพราะว่าครูก้อยจะไม่ยอมที่จะฉีดยาผิดเวลาเลยนะคะ วันนี้จะเป็นเข็มที่ห้านะคะ ของการฉีดยากระตุ้นไข่ ใครยังไม่เคยเห็นการฉีดยากระตุ้นไข่มาเลยค่ะ นี่ค่ะโกโนนะคะสองร้อยห้าสิบ unit นะคะ ยาตัวนี้ก็คือยาที่จัดอยู่ในกลุ่มฮอร์โมน เอฟ เอส เอช Follicle Stimulating Hormone ก็คือฮอร์โมนที่กระตุ้นรังไข่ ให้ไข่มีการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะนะคะ ลักษณะของตัวโกโนเนี่ยจะเป็นปากกานะคะที่สามารถ adjust ตัวยาได้นะคะ ของครูก้อยโดสคือ สองร้อยห้าสิบ ก็จะต้อง adjust สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ฉีดเข้าไปที่ที่พุงพูดง่ายๆ อันนี้คือเข็มนะคะนะคะ อันดับแรกนะคะจะต้องเอ่อ adjust ตัวยาก่อนนะคะ แล้วก็หมุนตรงนี้ค่ะให้ได้ สองร้อยห้าสิบ ครูก้อยปรับถูกไหมเนี่ย สองร้อยห้าสิบ unit ช่วยดูด้วย เดี๋ยวมัวแต่จะ live show นี่ปรับยาผิดฉันฉีดยาผิดนะเนี่ย adjust ยาเรียบร้อยเสร็จแล้วก็เปิดฝาออกมาแบบนี้เห็นไหมคะ ยามันก็ถูกปรับตามปริมาณของมันแล้ว เราก็ นำเข็มนะคะที่เป็นเข็มสำเร็จรูปแบบนี้เปิดนะคะ เปิดเห็นไหมคะ จะมีเข็มเล็กๆอยู่นะคะนำเข็มเข้าไปใส่ในหัวปากกานะคะ หมุนให้มันดังคลิกอย่างนี้นะคะ แล้วเปิดฝาออก มันจะมีตัวปิดเข็มอยู่อีกหนึ่งจุดนะคะ เช็ดแอลกอฮอล์นะคะ ให้รอบสะดือเป็นการทำความสะอาดจากนั้นนะคะ รอให้แอลกอฮอล์ระเหยไปสักระยะหนึ่งนะคะนะคะ เวลาฉีดก็คือ สาม นิ้วตรงนี้ทับสะดือนะคะ แล้วก็เฉียง สี่สิบห้า องศานะคะ หยิบเนื้อขึ้นมานะคะ ปักเข็มตรงมองเห็นไหม แทงเข้าไปปุ๊บ ดันยา หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นับ หนึ่งถึงห้า เพื่อให้ยามันเข้าหมดนะคะ เรียบร้อย ปิดฝานะคะ จากนั้นก็ทิ้งฝานี้นะคะ อ่า หมุน อ่า นี่คือทิ้งละ พร้อมทิ้ง ยาก็ยังคงเหลืออยู่พรุ่งนี้ เห็นไหมคะ ละ โอ้ my god เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วกับครูก้อย อืม นั่นน่ะมัวแต่รีวิวแม่เห็นไหม ยาครูก้อยไม่เป็นศูนย์นะคะ ตอนนี้มันไม่ลงศูนย์นะคะ ยังค้างอยู่อีก ยี่สิบห้า ยูนิต ครูก้อยต้องปักซ้ำค่ะ ยาครูก้อยออกไม่หมดค่ะ มันต้องดังแก๊กอย่างเงี้ยถึงจะใช่อะเนี่ยศูนย์ละ ไม่ไม่ถึงโดสไม่ได้นะคะ ต้องทำตามโดสนะ แสดงให้เห็นเลยค่ะว่า ครูก้อยผิดพลาดเห็นไหมคะ และในปากกาตัวนี้ก็ยังคงเหลือยาอยู่อีก สองร้อยห้าสิบ unit ซึ่งจะต้องฉีดพรุ่งนี้อีก เขียนให้เรียบร้อย เดี๋ยวไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ หลังจากฉีดยากระตุ้นไข่ไปแล้ว สี่ วัน หมอ follow up นะคะ ไข่ตั้งต้นทั้ง สิบเจ็ด ฟองนั้นว่ามันขึ้นตอบสนองตามเกณฑ์ดีไหม ซึ่งมันควรจะอยู่ณวันนี้คือ day เจ็ด ของรอบเดือน พูดง่ายๆ ถ้านับวันที่มีประจำเดือนมาวันแรกเป็น day หนึ่งเนี่ย ผ่านมาแล้ว เจ็ด วันเนี่ย ไข่เนี่ยควรจะอยู่ประมาณ เก้าถึงสิบสาม มิลนะคะ ถึงจะเป็นไข่ที่ได้คุณภาพ ปรากฏว่าทั้ง สิบเจ็ด ฟองนั้นอยู่ในเกณฑ์ เก้าถึงสิบสาม มิลทั้งหมด ไข่ครูก้อย สิบเจ็ด ใบขึ้นตามเกณฑ์ทั้งหมด อ่า อันนี้คือถ่ายเอาไว้นะคะ ตอนอัลตราซาวด์ขอคุณหมอถ่ายเอาไว้นะคะ อันนี้เป็นภาพที่มันมองมุมเดียวอะนะคะ แคปทั้งรังไข่ด้านซ้ายและรังไข่ด้านขวาไว้บางมุมนะคะ พอเวลาหัวอัลตราซาวด์มันหมุนไปจริงๆ มันจะเจอไข่เยอะกว่านี้ อันนี้คือแคปได้แค่ภาพนิ่งนะคะ นี่ค่ะ มีขนาดไล่ๆกันเลยค่ะ ขนาดก็คือ เก้าถึงสิบสอง มิลนะคะ ขึ้นทั้งหมด สิบเจ็ด ใบ ก็จะฉีดยากระตุ้นไข่เหมือนเมื่อกี้นะคะ พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ แล้วพรุ่งนี้จะเพิ่มยาอีกตัวหนึ่งก็คือยากันไข่ตกนะคะ จะฉีดคู่ไปกับยากระตุ้นไข่เลยก็เป็นยากันไข่ตก ไม่อยากให้ไข่ตกก่อน ก็จะต้องฉีดยาที่มีฤทธิ์ไปต้าน แอล เอช เราจะฉีด สอง วันนะคะ แล้วหลังจากนั้นวันอาทิตย์นี้นะคะ วันนี้วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อีก สาม วันหมอก็จะนัดไป follow up ดูฟองไข่อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ขอเจาะเลือด <coughs> รอบนี้ก็จะเจาะเลือดเอสโตรเจน ดูว่าเอสโตรเจนกูก้อยขึ้นตามเกณฑ์ดีไหม พอดูเอสโตรเจนเรียบร้อยแล้วก็จะให้ยา คราวนี้หมอจะให้ยาอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นยาที่ทำให้ไข่สุกพร้อมที่จะเก็บ ซึ่งคุณหมอคาดการณ์ว่าครูก้อยจะเก็บในประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นี้ และน่าจะฉีดยากระตุ้นไข่แค่ประมาณ แปด วัน สวัสดีค่ะแม่ๆวันนี้นะคะ วันอาทิตย์นะที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ เป็น day สิบของรอบเดือนนะคะ ตอนนี้ครูก้อยมาถึง จี เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วอยู่ที่จอดรถนะคะ คุณหมอนัดอัลตราซาวด์ติดตามฟองไข่นะคะ หลังจากฉีดยากระตุ้นไข่มาแล้ว เจ็ด วัน แล้วก็ฉีดยากันไข่ตกมาแล้ว สอง วันนะคะ วันนี้ก็จะมาอัลตราซาวด์ดูอีกรอบหนึ่งว่าฟองไข่ของครูก้อยใน day สิบ ของรอบเดือนนั้น มีการเจริญเติบโตดีตามเกณฑ์ไหมนะคะ แล้วก็วันนี้คุณหมอจะเจาะเลือดเช็คฮอร์โมนเอสตราไดออลนะคะ ก็คือ อี สอง ด้วยนะว่า อี สอง ของครูก้อยเนี่ยขึ้นดีไหมนะคะ ก็จะมารับยาใหม่กลับบ้านนะคะ มาดูกันว่าคุณหมอจะให้ยาฉีดยาไข่สุกเลยหรือเปล่า แล้วก็คุณหมอจะนัดเก็บไข่วันไหนนะคะ เก็บไข่วันไหนก็แสดงว่าวันนั้นสามีก็จะต้องเอาสเปิร์มออกมาเพื่อ ICSI นะคะ วันนี้ก็รู้เรื่องกันหมดเลย แล้วก็ไปดูฟองไข่ครูก้อยค่ะ ขอให้แบบโตๆสวยๆนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้มี สิบเจ็ด ฟอง มาดูกันว่าวันนี้มันขึ้นครบทั้ง สิบเจ็ด ฟองไหมนะไปละ เช็คฮอร์โมนเอสตราไดออลนะคะ ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนหลังจากที่กระตุ้นไข่มาแล้ว เจ็ด วัน จะดูว่าฮอร์โมนมันขึ้น สอดคล้องกับจำนวนฟองไข่หรือเปล่า ก็หนึ่งชั่วโมงรู้เรื่องค่ะ ไม่เจ็บ
ยังไงยังไง
ก็ไม่เจ็บ
ยังไงยังไง
ก็ไม่เจ็บ
ตอนเอาออกใช่ไหมคะ
สะใจจริงๆ ช่วงนี้โดนเข็มเยอะจนชิน
ถ้าวันนี้ฉีดยาไปเจ็ดวันเขาก่อนบอกมีประมาณสิบเจ็ดใบที่โตตามเกณฑ์นะครับ ก็สมมติว่าขึ้นมาสักสิบห้าใบยกตัวอย่างนะครับ ก็ฮอร์โมนก็อาจจะประมาณใกล้ๆ สามพัน อะไรอย่างเงี้ย
มันคือฟองละสองร้อย
ประมาณโดยประมาณ
ถ้าหนึ่งฟองก็คือมีเอสตราไดออลประมาณสองร้อยถึงจะถือว่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ
ไปกันค่ะ
โอเค
ซาวไข่จ้ะ ไข่ครูก้อยนะคะ
เนอะ
ตอนนี้กี่โมง
เก้าจุดสามนะครับ
คุณหมอหมอขอขอรูปแล้วนะ
ครับดีแล้วครับ ข้างน้อยก่อนแล้วกันนะ
ค่ะข้างข้างข้างน้อยอยู่ข้างซ้าย
จะได้ลุ้นข้างข้างดีทีหลัง เปิดนิดนึงนะครับ ซ้ายนะ สิบจุดห้า สิบสองจุดห้า สิบเอ็ด สิบสอง ก็ดูโตกันอยู่นะครับ ลุ้นข้างข้างที่เยอะ ต่อไปข้างขวานะ สิบเจ็ด ยี่สิบสองจุดห้า สิบสี่จุดห้า สิบสาม สิบสองจุดห้า สิบแปดจุดห้า สิบสาม พอพอคราวที่แล้วไหมครับ จำไม่ได้แล้ว แปดจุดห้า ลองประมาณนี้แล้วกันนะ
นี่นะคะผลอัลตราซาวด์ เป็นภาพไข่ ทางรังไข่ด้านซ้ายและรังไข่ด้านขวาภาพนิ่งนะคะแล้วก็มีภาพ เยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ เก้าจุดสาม มิล เบสิก ของรอบเดือนนะคะ
หลังจากที่อัลตราซาวด์แล้วรวบรวมกลุ่มไข่นะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าไข่ค่อนข้างโตดีนะครับ โดยรวมแล้วคือไข่ที่คาดว่าน่าจะเก็บได้นะคืออาจจะนับตั้งแต่ สิบสอง มิลขึ้นไปเนี่ยประมาณ สิบเก้า ใบ สิบสี่ มิลขึ้นไปจะมีประมาณ สิบสาม ใบ ก็คิดว่าก็ตามแผนเดิมน่าจะฉีดอีกสักวันหนึ่ง
ค่ะ
น่าจะโอเค เพราะว่าถ้าดูจากการโตในช่วงหลังนะจะโตดีอยู่แล้ว อาจจะโตวันละ สอง มิลในบางใบอาจจะ สองจุดห้า มิลต่อวันด้วยซ้ำไป ทีนี้วันตัดสินที่ฉีดเร่งไข่สุกนะครับ
วันตัดสิน
ยี่สิบสอง จะมียาฉีดเร่งไข่สุก
พรุ่งนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
วันนี้ยี่สิบเอ็ด พรุ่งนี้ก็เร่งไข่สุกแล้ว
วันที่ ยี่สิบสอง
อ๋อ ยี่สิบสอง จะฉีด สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์
หนึ่งทุ่มตรงเป๊ะนะครับ
ค่ะ ก็ภาพรวมวันนี้คือถือว่าเป็นไปตามเกณฑ์ใช่ไหมคะคุณหมอ
ดีมากเลยครับ ดีมาก ขึ้นกับเนื้อในแล้วตอนนี้ว่าเป็นยังไง
ขึ้นกันนะ ตอนนี้ตอบสนองอะไรดีอยู่ที่คุณภาพแล้วค่ะ
เก็บออกมาแล้วจะเป็นยังไงคุณภาพทั้งไข่และสเปิร์มว่าเป็นยังไง
โอเคค่ะ
จะปฏิสนธิได้ดีไหม จะไม่แพ้รอบที่แล้ว
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ พบคุณหมอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ยานะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่าได้ยาอะไรกลับบ้านไปในวันนี้นะคะ ก็มีตัวนี้ค่ะ ออกาลูทรานนะคะ ก็เป็นยากันไข่ตกนะคะ ก็เพิ่มอีกหนึ่งเข็ม ซึ่งอดีตเดิมกูก็ฉีดไปแล้วสองเข็ม ก็ได้มาอีกหนึ่งเข็มนะคะ คืนนี้เหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้คุณหมอให้มาเรียบร้อยนะคะ มันคือยาไข่สุกนะคะ จะฉีดพรุ่งนี้สองเข็มนะ มันชื่อว่า Decapeptyl นะคะ เข็มหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัม คุณหมอต้องการให้ครูก้อยฉีด ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมนะ ก็เลยจะต้องฉีดสองเข็ม อันนี้ฉีดพรุ่งนี้นะคะ ฉีดพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสอง นะ นะคะ มันมีสองเข็มก็พุงซ้ายทีพุงขวาทีไปเลยนะคะ เรียบร้อย แล้วก็วันนี้จะฉีดยากระตุ้นไข่เข็มสุดท้ายก็คือเป็นเข็มที่แปดนั่นเองนะคะ อ่ะ เรียบร้อยในเรื่องของยาเดี๋ยวมาดูรายงานผลกันนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ นี่เลย อ่ะ อันนี้นะมันก็คือภาพของซูมดูนะคะ เยื่อบุโพรงมดลูกนะ สังเกตว่าสวยดีนะคะ เรียงตัวสามชั้นนะคะ ณ วันนี้ Day สิบเนี่ยนะ เก้าจุดสาม มิลไปแล้วนะคะ ผ่านเกณฑ์ไปแล้ว โอเค คราวนี้มาดูในเรื่องของการเจาะฮอร์โมนเอสโตรเจน อยู่ที่นี่ค่ะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ก็คือเกือบเกือบสิบห้าฟองนะ ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่คุณหมออัลตราซาวด์เห็นก็คือประมาณ สิบสี่ถึงสิบเก้า ใบนั่นเองนะคะ ต้องรีบกลับบ้านเพราะว่าจะต้องฉีดยาตรงตามเวลานะจ๊ะ สวัสดีค่ะแม่แม่
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นภารกิจพิเศษนะครับ
ค่ะ
เป็นภารกิจทำลูก เป็นภารกิจการปั๊มเมียนั่นเองนะฮะไป
ภารกิจพิชิต Baby ICSI Baby คนที่สอง
อ๋อที่บอกว่าให้มาจิ้มเมียนี่คือยังไงฮะ
จิ้มที่พุงค่ะ
อ๋อจิ้มที่พุงนะครับ จริงๆแล้วช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ครูก้อยเนี่ยนะครับ
อืม
มีการกระตุ้นไข่แล้วก็
ใช่แล้ว
มีการฉีดยาอยู่ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
ฉีดมาหลายๆวันแล้วนะฮะ
ตอนนี้คือเข็มที่แปดนะคะ ก็จะเป็นเข็มสุดท้ายในการฉีดยากระตุ้นไข่ แล้วก็วันนี้จะฉีดสองเข็มนะคะ ก็เป็นยากระตุ้นไข่ แล้วก็เป็นยากันไข่ตกด้วย
แล้ววันนี้นะครับป๊าป๊าก็อยากจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับ เป็นครั้งหนึ่งกับภารกิจเมดาต้องมีน้อง
<laughs> เราจะใช้วิธีการ ICSI นะคะ อ่า นะคะ ก็มีการกระตุ้นไข่ แล้วก็พอฟองไข่เจริญเติบโตดีก็จะถึงวันเก็บไข่นั่นเอง มัน มันเป็นตัวที่สามารถปรับตัวยาได้นะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยจะให้เราใช้ สองร้อยห้าสิบยูนิต
โอ้นี่นะครับ มาเป็นรูปแบบ เป็นเข็มแบบนี้เข็มปากกานะครั่บ
เป็นปากกาใช
นี่นะฮะ สองร้อยห้าสิบ
ยูนิต ป๊าป๊าต้องปรับค่ะ
ยูนิตนะครับ โอเค มันจะมีที่ปรับนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่มันจะมีเป็น ก็ปรับไปเรื่อยๆหมุนนะคะ ให้ได้ สองร้อยห้าสิบ ยูนิต ตามปริมาณยาที่คุณหมอกำหนดมา นี่นะคะ โอ้ เปิด เห็นไหมคะ น้ำยา
โอเค
น้ำยามันลงแล้ว
แล้วก็เตรียมเข็ม
ใส่เข็ม อ่า
นะครับเข็มก็แกะไป
พ่อเปิด อ่ะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวจะฉีด แต่ต้องเช็ดทำความสะอาดก่อน
อ่ะ โดยแอลกอฮอล์แผ่นนะครับ
แอลกอฮอล์
โอเคครับ เราก็เช็ดนะครับ
เช็ดรอบ
เด็กๆก็เคยฝันอยากจะเป็นหมอเหมือนกันนะ
อันนี้ไม่ต้องฉีดเองได้ที่บ้านไม่ต้องให้คุณหมอฉีดค่ะ
ใช่ นี่ก็คือได้มีโอกาสได้เป็นหมอ ก็คือทำลูกตัวเองนะครับ
บีบเนื้อ ทำเป็นใช่ไหมอะ
ป๊าป๊าทำเป็นใช่ไหมอะ
บีบเนื้ออย่างนี้อ่ะปั๊บ
อ่าแล้วก็ดึง
อ่ะดึงดึงเข็ม
ต้องให้เห็นด้วย
ดึงเข็มนะครับ ดึงเข็มแล้วปึ้ง ดึง อ่ะ อันนี้
ดึงออกอีกรอบนึง <laughs> โชว์เข็มให้ดูด้วยอ่า
นี่นะครับ ว้าว
โชว์เข็มให้ดูด้วย
นี่นะครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็จับ
อ่ะ จับเนื้อจับให้
จับให้นะเมื่อตั้งตรงตั้งตรง
ปักตรงๆนะ ป๊าป๊าปักตรงๆมือยังไม่ได้เลย ทำอย่างนั้นน่ะ มือไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เงา ปักตรงนี้นะ
แป๊บนึง ไหวไหมเนี่ย ทำเองดีกว่า
ไหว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 
เอาเข็มแรกทำให้ไหม
อย่ากลัว อย่ากลัวสิ ไหว
อย่ากลัวอย่ากลัวสิ ไหว
จิ้มลงไปนะ ปึ๊บ จึง โอเค แล้วกด กดที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ อุ้ย กดอะไร
หมดแล้วใช่ไหม
อ่า ดึงออก
ดึงออกปึ๊บ โอเค
ดูก่อนยาหมดจริงเปล่า
หมดไหม หมดไหม หมดไหม
ถ้าหมดมันจะขึ้นศูนย์ถูกต้องค่ะ
เย้ ขอเก็บให้ขอเก็บให้
เก็บให้ต้องใส่อันนี้ก่อน
โอเค
นี่คุณให้พ่อทำให้เสียวกว่าเดิม <laughs> เสียวกว่าฉีดเองอีก
Mission complete ไปแล้วหนึ่ง ยังเหลืออีกเข็มครับคุณผู้ชมครับ ยังเหลืออีกหนึ่งเข็ม
นี่จะบอกให้นะว่าแม่บ้านเนี่ยไม่ได้กลัว แต่แบบอยากให้พ่อมีส่วนร่วม <laughs> นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ดันยาไปจนกระทั่งมันถึงเลขศูนย์แล้ว อ่า พ่อผ่านนะจ๊ะ
โอเค
อืม
อ่าโอเค อีกหนึ่งเข็มเป็นกันไข่ตกใช่ไหม
ใช่ นี่ค่ะ ออก้าลูทราน
ออกาลูทรานนะครับเข็มนี้ฉีดง่ายกว่าแต่ว่าเข็มมันทู่กว่าได้ข่าวว่า
อืม อันนี้มัน ได้ข่าวมันหนากว่าแต่ว่ามันไม่ต้องปรับตัวยาใดๆ
นะครับ
มันก็จะไม่ยาก
โอเคครับ
เมื่อกี้จิ้มซ้ายใช่ไหมพ่อ
อ่า
จิ้มขวา
ต้องเช็ดเช็ดแอลกอฮอล์อีกรอบไหม
ไม่เป็นไรค่ะ เช็ดมาแล้ว ดึงมันดึงแรงนิดนึงค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
เอ้ย นี่
เออเออเข็มนะโอเค
มันจะเหลือนิดนึง ปักอย่าแรงนะ
โอเค ไม่แรงไม่แรง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง กลัวกว่าเดิมอ่ะ ให้สามีทำให้อ่ะ
โอเค ด้านนี้นะครับ
เฉียงเฉียงจากสะดือลงไป สี่สิบห้า องศานะ
นี่นะ
หยิบเนื้อขึ้นมาก่อนไปหยิบยังไงอ่ะ หยิบเนื้อออกมาก่อนสิ
นี่นะ
เราต้องหยิบอย่างนั้น ดูท่าทางขัดมากเลยอ่ะ
นี่ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
เขียวหมดแล้วนั่นน่ะ
นี่นะปึ๊บปักตรงว่านจื้อที่ไปปึ๊บโอเค
ปักตรงนะ อืม
แล้วก็เดินยาตื้อ
ค่อยๆนะ ค่อยๆนะ ยาตัวนี้มันจะหนืดกว่า
ชื่อ
จนหมดค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดึงค่ะ
เออจึงโอเค
มีค้างด้วยอ่ะ จบ
โอ้ mission complete นะครับ คุณผู้ชมครับ ผมสามารถฉีดยาให้ภรรยาตัวเองได้แล้วนะครับ เป็นยา กระตุ้นไข่แล้วก็ยากันไข่ตกอย่างละเข็มนะครับกับภารกิจเมดาต้องมีน้อง
อันนี้ ใช่ ยาละเข็ม นี่ เมื่อกี้สองเข็ม ยากระตุ้นไข่หนึ่ง ยากันไข่ตกหนึ่ง จบ ก็แสดงว่าจบแล้วนะ ครูก้อยเป็นกระตุ้นไข่แปดเข็ม แล้วก็กันไข่ตกหก เอ่อ กันไข่ตกสามเข็ม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีฉีดยาไข่สุกอีกหนึ่งเข็ม แล้วก็เว้นหนึ่งวัน แล้วก็นัดเก็บไข่จ้ะ
โอเค
เดี๋ยวจะมารายงานว่าเก็บไข่ได้กี่ใบ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะ
โอเค
君の
คะ
ได้เลยครับ
虜になってしま
ที่มาช่วยแม
เรารอลุ้น่ไปกับพวกเรานะครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามสาระดีๆที่เพจ Baby and Mom นะคะ